สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเพนอีกแล้วนะคะ วันนี้เพนก็จะพามาตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกทริปนะคะ ว่าเราควรตรวจเช็คอะไรบ้าง ก่อนที่จะรับชมฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube พัฒนชัยยนต์ Channel ของเราด้วยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ รถมอเตอร์ไซค์หลังจากที่เราออกทริปจากเทศกาลวันหยุดยาวๆนะคะ เราก็ควรดูแลบำรุงรักษาให้มีสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานนะคะ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราขับขี่ทางไกลนะคะ ระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างและระบบไฟ ก็ต่างทำงานตลอดระยะเวลาที่เราเดินทางนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจถึงระยะเวลาที่ควรตรวจเช็ค ชิ้นส่วนบางอย่างก็ใกล้จะหมดอายุค่ะ ค่ะ ตรวจเช็คอะไรบ้างเหรอคะ การตรวจเช็คสภาพมอเตอร์ไซค์นั้นนะคะ ผู้ขับขี่อาจจะนำรถเข้าไปตรวจที่ศูนย์บริการมาตรฐานก็ได้นะคะ หรือว่าตรวจเช็คโดยช่างผู้ชำนาญการนอกศูนย์บริการก็ได้นะคะ หรืออาจจะเริ่มจากการตรวจเช็คด้วยตัวเราเองเบื้องต้นก็ได้เช่นกันค่ะ โดยสิ่งที่เราควรตรวจมีอะไรบ้าง เราไปพบกับช่างเอกกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับวันนี้ก็มาตรวจเช็ครถก่อนขับขี่ช่วงหน้าฝนนะครับผม เราก็จะมีนะครับเช็คเบรกหน้านะครับเช็คเบรกหน้า เช็คดูว่าน้ำมันเบรกนะครับยังมีอยู่ไหมนะครับหรือเช็คผ้าเบรกหน้าครับว่าตรวจเช็คผ้าเบรกหน้าว่า ผ้าเบรกยังมีอยู่นะครับ เพราะเรา จะต้องเช็คระบบเบรกให้ดีครับเพราะ หน้าฝนนะครับ เบรกหลังครับเบรกหลังเบรกหน้านะครับเช็คผ้าเบรกครับน้ำมันเบรกก็จะมีตรงนี้นะครับเราตรวจเช็คอยู่ในขีดปกตินะครับ ผ้าเบรกก็อยู่ใน การใช้งานพร้อมใช้งานนะครับผม นะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็น ยางแบบเรเดียนนะครับไม่ใช่ยางในนะครับ ก็ จะมีไอเติมลมนะครับเติมลมอยู่หน้าล้อหน้าอยู่ที่40นะครับ ล้อหลังอยู่ที่42นะครับผม เช็คนะครับแก้มยางนะครับเราเอามือหยิกดูแล้วมันจะนุ่มๆนะครับ แล้วมันจะคืนทรงตัวได้นะครับเวลาเข้าโค้งนะครับหน้าฝนนะครับ มันก็จะ ไม่ทำให้เราลื่นนะครับผม แล้วเราก็จะมาเช็คนะครับระบบคลัตช์ มือนะครับมีการตึงหย่อนไหม พร้อมที่จะใช้งานหรือยังครับคลัตช์นะครับผม ทีนี้ครับเราก็จะมาเช็คระบบไฟเลี้ยวนะครับหรือว่าระบบสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นมีตัววัดรอบนะครับ มีตัววัดรอบครับ มี N นะครับเกียร์ว่าง เปิดปิดนะครับ ไฟสีแดงนะครับจะเป็นเกจวัดความร้อนนะครับถ้าเกิดเราขี่ไปแล้วเกจวัดความร้อนขึ้นแสดงว่าเครื่องยนต์ผิดปกตินะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ นะครับไฟเกียร์เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5นะครับ เข้าตามระดับนะครับก็ สตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ก็จะมี off run ด้วยนะครับ ปิดเปิด off run ตัวนี้ก็จะเป็นไฟผ่าหมากนะครับไฟหน้าก็จะเป็นของ LED นะครับ ติดเครื่องนะครับ ไฟกล่อง ECU จะโชว์ครับถ้ารถมีปัญหาครับแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ เช็คไฟเลี้ยวซ้ายครับ ไฟเลี้ยวขวาครับ แต่ดังครับไฟสูงไฟต่ำนะครับพร้อมเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกพร้อมใช้งานนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าการขับขี่รถ ตอนหน้าฝนนะครับเราต้องเช็คเบรกหน้าเบรกหลังให้ดีแล้วก็เช็คลมยางนะครับแล้วก็เช็คระบบไฟนะครับเวลาฝนตกขี่ไปแล้วต้องเปิดไฟด้วยนะครับถ้าเกิดไฟมีปัญหาเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป เช็ครถเบื้องต้นก่อนออกทริปในช่วงหน้าฝนนะคะคลิปหน้านะคะเพนจะพามาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เพนด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องพัฒนชัยยนต์ Channel ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ